พูดถึงประเด็นที่ต่อเนื่องนำเสนอไปในเรื่องเล่าเช้านี้ ดาบตำรวจ ซึ่งถูกกลุ่ม ซึ่งดูจะเป็นไม้เบื่อไม้เบาไปไลฟ์สดแล้วก็จับผิดอ่ะ ลักษณะก็คือนี่ทำถูกต้องไหมอะไรยังไง ภาพนี้เนี่ยท่านผู้ชม
นำเดินมาถ่ายเฉยๆ
แม่ลูกพ่อแม่
ของหลวงพังเอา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  โอ้ยลมแรง
คือตั้งกล้องสุ่มตรวจจับความเร็ว
วันนั้นท้าผมว่าอะไรนะไปบอกแจ็คให้มาเหรอ
แล้วมีกลุ่มนี้ก็เข้าไป
ไปท้าไปทำไมไปท้าประชาชนเขาทำไมประชาชนเขามานำเสนอไปท้าเขาทำไม
มันมีเพิ่มเติม ก่อนจะเกิดอาการเครียด
คุณไปท้าทำไม
กระทั่งความดันขึ้นแล้วเลือดเส้นเลือดในสมองมันซึมออกมาเนี่ย เกิดแข้งขาอ่อนแรงอ่ะดูภาพตรงแข้งขาอ่อนแรงก่อน
ไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะไม่ชอบเลื่อนผ่าน
เขาเตรียมออกหมายนะขนาดวันนั้นนะน้องบุญนำเดินมาถ่ายเฉยๆ
แม่ลูกพ่อแม่
โอ้ยของหลวงพังเอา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  โอ้ยลมแรงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห
ลมมันแรงลมมันแรง
ลมแรงลมแรงของหลวงพังนะ นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆขยับขยับมานั่งดีๆ ขยับมานั่งดีๆ
นี่มีเสบียงแล้วในถุงก็มีเสบียงหมดแล้วนู่น
โอ้ เอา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 
เป็นอะไรเป็นอะไร
เอาเอาผมไม่เกี่ยวนะ
อ่า
ผมไม่เกี่ยวนะ
เป็นไรเปล่า เป็นไรเปล่าน่ะแจ็ค
อ่า
เป็นอะไรหรือเปล่าครับเป็นอะไรหรือเปล่าบอกผมได้นะผมช่วยได้นะ
ทำไมชักงั้นน่ะ
บอกผมได้นะ
แกแกจับจับแกดีๆหน่อยแก แกรู้สึกว่า
เป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า
แกรู้สึกว่าแขนจะไม่มีแรงอ่ะ
เป็นไรคะเป็นไรเปล่าคะ
ให้ผมช่วยไหม
ไม่มีแรงไม่มี
ไม่ต้องนะไม่ไม่ให้ผมช่วยนะโอเค
ระวังล้มค่ะดีๆดีๆระวัง
ลุกไม่ได้แล้วลุกไม่ได้ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้
ทำไมแขนแกเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่มีแรงไม่มีแรง
ให้ผมช่วยเถอะอย่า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 
โรงเรียนโรงพยาบาลด้วยบอกเรียนโรงพยาบาลด้วย
อะไรนะ อย่าจับกล้องอย่าจับกล้องเดี๋ยวมันล้มมาผมประคองให้มา
ตะคริวกินนั่งนานอ่ะ
นั่งนานไม่เหยียดแข้งเหยียดขามั่ง
เป็นเหน็บเป็นเหน็บ
หาผู้บังคับบัญชาดูหน่อยผู้บังคับบัญชา
มาดูลูกน้องหน่อยครับตะคริวกินแล้ว
นี่เขาเตรียมออกหมายนะเนี่ยเขาเตรียมออกหมายนะ
นั่นแหละ ท่านผู้ชมผมจะบอกว่าหลังจากนั้น ตำรวจแถวนั้นก็เรียกกู้ภัยมา แล้วก็มารับตัวไปโรงพยาบาล ซึ่งทราบต่อมาจากรองสารวัตรอะไรนะ
รองสารรองผู้กำกับค่ะ
รองผู้กำกับสืบสวนโรงพักพรหมบุรีสิงห์บุรีท่านว่ายังไง
ก็คือโรงพักที่ดาบตำรวจท่านนี้ท่านสังกัดอยู่อะค่ะ คือดาบท่านนี้คือดาบสุภมิตรนะคะผบ.หมู่งานจราจรของโรงพักพรหมบุรี
อืม
ท่านอายุ
อืม
สี่สิบเก้า ปี ทราบจากท่านว่าสรุปแล้วก็คือคุณหมอบอกว่าเกิดจากความเครียดค่ะ ทำให้ความดันขึ้นสูงจนแขนขาเนี่ยอ่อนแรง
อืม อืม
เส้นเลือดในสมองแตก แต่ว่าเลือดเนี่ยมันซึมออกมาไม่เยอะ
อืม
คุณหมอก็เลยให้นอนโรงพยาบาลสิงห์บุรีดูอาการ แล้วก็ทำการรักษาตามอาการ
อืม
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
อืม
ซึ่ง เมื่อวานน่ะหมอยังไม่ได้ให้ใครเข้าเยี่ยมเพราะว่าความดันยังสูงอยู่นะคะแล้วก็ท่านรองผู้กำกับเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาดาบสุภมิตรไม่เคยมีประวัติเรื่องความดันสูงค่ะ
อืม อืม แล้วยังไง ที่มาที่ไปมันยังไง
คือกลุ่มที่ใช้ชื่อว่านักรบด่านเถื่อนนะคะมาไลฟ์ตอนที่ดาบสุภมิตรกำลังตั้งกล้องจับความเร็วอยู่
อืม
ทีนี้มันก็เป็นประเด็นตรงที่ว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าทำไมไม่มีป้ายชื่อรองผู้กำกับก็ยืนยันว่าเป็นตำรวจจริงแต่ลืมติดป้ายชื่อปรากฏกลุ่มนั้นก็มาไลฟ์ต่อว่าค่ะในการปฏิบัติงานถามว่าจริยธรรมมีไหมตำรวจวินัยตำรวจมีไหม
อืม
ป้ายชื่อมีไหมเป็นตำรวจหรือเป็นอะไรแล้วท่านไม่ตอบโต้ดาบสุภมิตรคือไม่ตอบโต้แล้วพยายามจะเดินหนีแต่พอเดินหนีก็หาว่ากลัว
อืม
ก็ถามจี้จี้แบบที่คุณผู้ชมได้เห็นในคลิปนั่นแหละค่ะ
อ้าวไหนดูตรงจี้สิได้คลิปมาเพิ่มเติมอีกเนี่ย
วันนั้นท้าผมท้าทำไมนะวันนั้นท้าผมท้าทำไมนะ ฮะ วันนั้นท้าผมว่าอะไรนะไปบอกแจ็คให้มาเหรอไปท้าไปทำไมไปท้าประชาชนเขาทำไมประชาชนเขามานำเสนอไปท้าเขาทำไม
ทำไมอ่ะแล้วผมจะต้องท้าด้วยเรื่องอะไร
แล้วคุณไปท้าทำไม
อ่ะก็เห็นคุณมาประจำผมก็บอกก็มาสิ
โอ้โห
คุณคิดว่าคุณการที่คุณมีเสื้อสีฟ้ามีโทรศัพท์ถ่ายรูปได้คุณจะให้ผมกลัวคุณเหรอ
อ่า ผมไม่ได้คุณกลัว
ผมไม่ได้กลัวคุณผมมาทำตามหน้าที่แต่คุณน่ะ
หน้าที่คุณคืออะไรหน้าที่คุณคืออะไรหน้าที่คุณคืออะไร
แต่คุณมาทำอะไร โอ้โห
ฮะเป็นตำรวจเขาให้มานั่งยิงความเร็วเหรอ
หน้าที่หลักคืออะไรครับ
ฮะหน้าที่คืออะไร
หน้าที่หลักคืออะไรครับ
ฮะ หน้าที่คุณเขาให้มานั่งยิงความเร็วเหรอนี่เหรอหน้าที่คุณ
แล้วทำไมต้องตะโกนคุยแค่นี้ไม่ต้องตะโกนหรอก
ไม่ผมอยากรู้ ทั้งวันทั้งปีทั้งชาติไม่ทำอะไรมานั่งยิงความเร็วอย่างเดียว ฮะ แล้วเราดูการแต่งตัวใส่ไอ้โม่งใส่หมวกแบบนี้นี่เหรอการปฏิบัติหน้าที่ดูรองเท้า ดูรองเท้านี่คุณอายไหมนี่นี่นี่ อายไหมนี่อายไหมอายไหม
จะอายเรื่องอะไร
เป็นตำรวจแท้ๆไม่กล้าติดชื่อ
ติดชื่อใครยังไม่ติดชื่อเลย
ฮะ
เห็นไหม
คุณจะกลัวอะไรหน้าตายไม่กล้าเปิดเผยคุณกล้าเปิดเหมือนผมไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ่ายหน้าผมเนี่ยเนี่ยถ่ายหน้าผมเนี่ย
ถ่ายแล้วเอาไปลงด้วยนะ
เนี่ยคุณกล้าเปิดไหมเปิดเปิดเหมือนผมเนี่ยคุณกล้าไหมไม่ต้องมาหัวเราะคิดคิดคิด
เป็นไงครับผู้ชม
แหม ประชาชนเขาสงสัยว่าคนเนี้ยชื่ออะไรนามสกุลอะไร เขาจะพากันไปเผยแพร่ว่าตำรวจเก่งๆตำรวจขยันขยันเนี่ยเขาชื่ออะไรยศอะไร พอร้อยวันพันปีมาทีไรก็เห็นแต่คุณเห็นแต่คุณมันผมก็น่าแปลกนะเป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับ แต่ไม่เอาชื่อเอานามสกุลตัวเองมาใส่ในการปฏิบัติหน้าที่อ่ะช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์ถ้าคิดว่าทำหน้าที่ถูกก็ทำไปเลย และจะไปออกมงออกหมายอ่ะเขาทำอะไรผิดไปออกหมายหาเขาอ่ะฮะ หน้าที่มานั่งถ่ายจับความเร็วประชาชนแหมเดินไปถ่ายรูปเขาไปออกหมายคุณเป็นอะไรคุณเป็นศาลเหรอคุณไปออกหมายอ่ะชื่อตัวเองยังไม่มีเลยไม่ไม่เปิดหน้าหน่อยเปิดหน้าหน่อยแมนแมนหน่อยเราลูกผู้ชายคุยกันเอาไม่กล้า ชอบครับเก่งๆแบบเนี้ยชอบนะอยู่ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยอ่ะ นี่แหละครับคือคนที่ยิงกล้องความเร็วประชาชนประจำสภ.พรหมบุรี ดูที่นั่ง จนหญ้าตายอ่ะหญ้าไม่มีโอกาสได้เกิดนะครับเพราะมาทุกวันชุดที่เขาใส่นี่คือชุดตำรวจนะครับดูการแต่งเนื้อแต่งตัวดูใช่ไหมครับ ชื่อไม่มีนามสกุลไม่มีป้ายชื่อไม่ติด สุดยอดนี่ดูรองเท้าดิ รองเท้าคู่ใจเขาเดี๋ยรองเท้าผ้าใบรองเท้าคู่ใจ ระเบียบคำสั่งใช้ไม่ได้กับคนนี้ครับ ใช้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ระเบียบที่เขาบอกว่าการปฏิบัติหน้าที่ต้องแต่งกายให้เรียบร้อยนี่ เรียบเลยร้อยเลยนะครับคุณภูมิใจไหมการที่คุณใส่ชุดตำรวจแล้วมานั่งยิงความเร็วเดี๋ยวภูมิใจไหมผมถามหน่อย ท่านผู้การสิงห์บุรีครับ ผมฝากผมฝากท่านตรวจสอบนายตำรวจท่านนี้หน่อย ยิงทั้งปีทั้งชาติกี่ปีกี่ชาติก็ยิงเหมือนเดิม ขี่ฮอนด้าซีวิกรถประจำตัวไม่ใช่รถข้าราชการ
เห็บ
ภูมิใจไหมภูมิใจไหม ผมบอกแล้วทำอะไรมันต้องเปิดเผยท่านนั่งดูอยู่เนี่ยท่านท่านมีมีความรู้สึกยังไงบ้างว่าเอ้ย ทำไมประชาชนขี่รถผ่านทำไมบีบแตรทักทายผมท่านท่านมีความรู้สึก
เชื่อเลย
นี่แหละฮะและหลังจากนั้น
ชอบเลื่อนผ่านนะคะไม่ชอบเลื่อนผ่าน
คุณโจ ก็เกิดอาการอย่างที่เราเห็นนั่นแหละ
คุณนำเดินมาถ่ายเฉยๆไม่แม่ลูกแม่ของหลวงพังเอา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 
ที่นำเสนอไปตอนต้นนั่นแหละฮะ
โอ้ยลมแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ลมมันแรงลมมันแรง
ลมแรงลมแรงของหลวงพังนั่นน่ะ นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆขยับขยับมานั่งดีๆ ขยับมานั่งดีๆ
นี่มีเสบียงแล้วในถุงก็มีเสบียงหมดแล้วนู่น
โอ้
นั่นแหละฮะ
เอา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  เอาเอาผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่เกี่ยวนะ
เป็นไรเปล่า
บอกว่าไม่เกี่ยวด้วยนะ
เจ๊เป็นไรเปล่าน่ะแจ็ค
เป็นอะไรหรือเปล่าครับเป็นอะไรหรือเปล่าบอกผมได้นะผมช่วยได้นะ
ไม่ชักนั่นน่ะ
บอกผมได้นะ
คือก็มาบอกว่าเป็นตำรวจมีหน้าที่นี่เหรอ ย่าไม่ขึ้นเลยเนี่ย วันๆเอาแต่มานั่งจับความเร็วรถ เอามุมของตำรวจก็คงถูกมอบหมายให้มาทำหน้าที่ไหมอ่ะ
เป็นไรครับเป็นไร
อ่าเราจะชอบไม่ชอบผมก็ไม่ชอบหรอก แต่อย่างที่ว่า อ่าลักษณะแต่งตัวงี้เหรอตำรวจ
ดีดีๆระวัง
ป้ายชื่อทำไมไม่กล้าติด
ทำไมแขน
ปิดหน้าปิดตาทำไม รองเท้านี่เหรอ
โรงพยาบาลด้วยบอกที่โรงพยาบาลด้วย
อ่าประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือมันก็มีข้อมูลเราก็ยังไม่ยืนยันหรอกกลุ่มที่เรียกตัวว่ากลุ่มนักรบด่านเถื่อนเนี่ย
ก็จะมีสมาชิกอยู่ในพื้นที่ต่างๆเป็นจำนวนมากนะคะ ลักษณะก็คือจะไลฟ์การปฏิบัติงานของตำรวจตามด่านตรวจต่างๆแล้วก็จะวิพากษ์วิจารณ์ถึงรูปแบบการตั้งด่านในกลุ่ม
อืม
Facebook ของตัวเอง
อืม
เห็นว่าคนติดตามก็มีอยู่เป็นล้านนะคะ ก็กลายเป็นว่ากลุ่มนี้ก็เหมือนกับเป็นไม้เบื่อไม้เมากับเจ้าหน้าที่อะค่ะ
นี่
เป็นแบบนี้มาหลายปีแล้ว
ขณะที่หนึ่งในกลุ่มนี้ดูเหมือนจะโพสต์ข้อความว่าต้องขออภัย ถ้าสิ่งที่ทำไป ไม่ถูกใจบางคน ผมเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่เน้นถูกใจ สมาคมนักรบด่านเถื่อนสร้างสรรค์สังคม นี่ อาจจะกี้เห็นแวบๆที่ปรากฏอยู่ในคลิปด้วยอ่ะ
ค่ะ
นี่เจ้าตัวก็โพสต์อย่างนี้ ขณะที่ล่าสุด อยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นซึ่งเป็นคนเปิดคลิปนี้แต่ต้นเนี่ย ได้ออกมาฝากประชาสัมพันธ์ว่าวันนี้ ยี่สิบ มีนาคมเนี่ย
จะมีการนำส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บขณะปฏิบัติหน้าที่จากโรงพยาบาลสิงห์บุรีมาที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ
อืม
ช่วงประมาณเที่ยงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่ง
อืม
ขอให้ประชาชนผู้ใช้เส้นทางถ้าหากว่าพบเจอรถพยาบาลในเส้นทางเนี่ยให้ทางแก่รถพยาบาลแล้วก็ไม่ขับตามในระยะใกล้ค่ะ
อ่ะเที่ยงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่ง จากโรงพยาบาลสิงห์บุรีมาที่โรงพยาบาลตำรวจ อขอให้ผู้ใช้เส้นทางเมื่อเจอรถพยาบาลโปรดให้ทางและไม่ขับตามในระยะใกล้ฝากประชาสัมพันธ์วันนี้นะก็คือส่งตำรวจดาบตำรวจคนนี้เนี่ยน้องไบร์ท
ดาบตำรวจสุภมิตรพวงประเสริฐค่ะผบ.หมู่งานจราจรโรงพักพรหมบุรีตอนแรกท่านรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิงห์บุรีนะคะเดี๋ยวท่านจะย้ายมารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ
อืม อ่ะสิงห์บุรีโดนกันเยอะ ใบสั่งปริศนา อ่านี่ คือ
อืม
อ่าที่นี่ยังไม่มีเทคโนโลยีตรวจจับความเร็วแบบที่เป็นอัตโนมัติใช่ไหม อ่าก็ใช้รูปแบบนี้อยู่ แต่อ่ะแล้วแต่ท่านผู้ชมมีความคิดความเห็นยังไงเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กลุ่มนี้ก็ไปไล่เลยอ่ะ ในทำนองไลฟ์สดแล้วบอกอ่าตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างที่ว่าเนี่ย ใช่ไหม